เนาะ หมายความว่าอะไรหมายความว่า ปลูกแล้วถ้าเอาไปทำเสาเนี่ยนะ เสานี่สามารถอยู่ได้เป็นพันชาติเลยปลวกก็เจาะไม่ได้ตีตะปูข้าวแต่ถอนตะปูไม่ได้เป็นไม้ที่แข็งมากเลย
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเรา
พื้นที่มันกี่ไร่ครับทั้งหมด
ทั้งหมดสี่สิบแปดไร่ซื้อสามครั้ง
สี่สิบ ซื้อสามครั้งนี่คือเป็นที่ดินที่ซื้อ
ครับ ซื้อทั้งหมดเลย
เมื่อ เมื่อก่อนมันเป็นยังไงฮะที่ดิน
ที่ดินแต่ก่อนก็คือ มันมีจอมปลวกมันเป็นแปลงนาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นแปลงนา อ๋อ
เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
ครับแล้วแล้วที่ดินตรงนี้ซื้อซื้อปีไหนฮะ
ซื้อปี ที่ดินตรงนี้ซื้อปีสามเก้า
สามเก้า
สามเก้า
แต่ สามเก้าปีสามเก้าเนาะ
สามเก้าแล้วเราก็เลยปรับปรับดินเลยปรับ
ครับ
ขุดมาเป็น เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นโนนมา
เป็นเนินให้มันเป็นแปลงปลูกป่า
เป็นโนนให้มันเป็น
ก็เป็นปลูกแน่นอนเลยเนี่ยโอ
โลกเลย้
ยนะพี่น้องเนี่ยราคานี่ต้นเฉพาะต้นนี้นี่ราคานับนับเงินหมื่นแล้ว แล้วก็ ผมมาเจออาณาจักร ของแท้ นะฮะอาณาจักรของแท้ของการปลูกป่านะพี่น้องนี่เป็นป่าปลูกทั้งหมดนะครับเนี่ย โอ้โหวันนี้นี่จะเสียใจที่สุดเลยนะครับถ้าผมไม่ได้เข้ามาเพราะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่ผมได้เข้ามาที่แห่งนี้ ใช่อยู่บ้านผมเองครับพื้นที่แห่งนี้ก็คือบ้านโนนสบายนะฮะตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านเกิดผม แล้วครูเป็นครูที่สอนผมตั้งแต่เด็กนะครับแล้วไม่เคยรู้เลยว่าครูนี่เป็นสายป่า นะพี่น้องเนี่ยมีโอกาสได้มาส่งกล้าไม้ให้ครูแล้วก็ มาเห็นอาณาจักร
เริ่มแรกที่เรา
ครับเอาเลยครูว่าไปเลย
เนี่ยที่เราปลูกเริ่มแรกคือต้นยางนามาดูที่นี่
อ๋อเริ่มแรกนี่ปีไหนครับครู
ประมาณปี ไม่รู้ปีปีพศจำไม่ได้
อ๋อครับ
นี่คือต้นเริ่มแรกที่เราปลูกตั้งแต่ มีป่าตรงนี้คือต้นนี้แหละยางนา
อ๋อนี่ยางนาต้นนี้ใช่ไหมฮะโอ้โห
เออคือต้นนี้แหละ ทีนี้ก็คือดูความสูงล่ะไม่ต่ำกว่าสี่สิบศอกอ่ะ
โอ้
เนี่ยดูอ่ะ
นี่นี่ที่เขาบอกว่าปลูกแล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้
เออ
อันนี้เนี่ยเวลาผ่านไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นต่อหน้าเลยพี่น้อง
ไอ้เนี่ยดูอ่ะ ดูอ่ะ
มันมันเกินได้ใช้แล้วแหละ
มัน มันอายุยี่สิบกว่าปียี่สิบนิดนิด
ยี่สิบ
โอ
ประมาณยี่สิบหกปีบ่
้
มอืม
ประมาณนั้นอ่ะ
ยี่ประมาณ
ประมาณนั้น
นะ
ยี่สิบหกปีแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ปลูก
ลองโอบลองกอดดูสิเนี่ย
เออ
เออดูอ่ะ
โอบหนึ่งพอดีเสีย แล้วมันทรงมันสวยด้วย
เออสี่ต้นนะ ดูสี่ต้น
เหมือนเทียนเลย
เรา วางแถวหน่อยก็คือสี่ต้นนี้คืออยู่ในเนินหน่อย
อืม
นี่พยอม
นี่นะ
ไม่ใช่มีต้นเดียวนะ
เนี่ย
อืม
<laughs> นู่นนะ โอ
ส่วนด้าน้ริมข้างทางนู้นก็มีไม้แดงที่เราปลูกก็คือจะล้อมไปคือข้างในนี่เราจะปลูกป่า
โอ้นะฮะฉีกฉีกทุกฉีกทุก
นี่ไม้พันธุ์ชาตินั่น
ฉีกทุกอุดมการณ์ไปเลยนะพี่น้องเนี่ยเนี่ยครับ
ครับผม แถวนี้แล้ว
ของแท้
แล้ว แล้วเราก็มาปลูกเพื่อให้มันแข่งกันที่ไหนได้ ต้นที่มันใหญ่แบบเดียวกันก็คือเราชอบก็คือต้นกระบาก
ต้นกระบาก
ที่ทำไม้แบบไงนี่ต้นกระบาก
อ๋อ ครับครับ
แต่ต้นที่ใหญ่หน่อยมีต้นอยู่ตรงนู้นต้นกระบาก
ครับ
ที่ต้นกระบาก แต่สู้ยางนาไม่ได้ยางนาเวลาเขาโตขึ้นไปก็จะโละกิ่งออกมาแบบไม่เกรงใจใครเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนครูว่าที่ตรงนี้ครูซื้อเท่าไหร่ครับ พื้นที่ที่ที่ซื้อเมื่อก่อน
ซื้อตอนนั้นน่ะไร่ละหมื่น
ไร่ละหมื่น
ตอนนั้นน่ะไร่ละหมื่น
ครับ
ขณะที่ชาวบ้านเขาซื้อไร่ละสามพัน เขาคิดว่าครูรวยเขาซื้อ
เออ
<laughs> เขาขาย
ทีนี้เขาไปหาที่บ้านเลยก็บอกช่วยซื้อที่ให้เขาหน่อยเพราะไม่งั้นเจ๊กยึด
ครับ อ๋อครับ
อยู่กับ
ตอนแรกไร่ละหมื่นนั้นมันยี่สิบหกไร่
ยี่สิบหกไร่
อืม
ยี่สิบเกือบยี่สิบเจ็ดแหละ
ไม่เขาเขาเขาว่าครูรวยนี่ครูรวยจริงไหมครับตอนนั้น
รวยที่ไหนเขาคิดว่าครูทั้งผัวทั้งเมียเขาบอกมีใครที่ไหนบ้านนี้ก็เลย
ครับ
เดี๋ยวคนนี้ก็ไปขายให้คนนั้นไปขายให้คิดอย่างนี้นะ
อื
เราก็
มเออ
พอคนนี้ขายให้เฮ้ยคุณไปกู้สหกรณ์ไป
ครับ
พอ พอส่งไปได้เรื่อยๆคนนั้นมาขายให้อีก
อ๋อ ครับ
ก็เดินไปที่บ้านก็บอก เราก็ ไม่มีเงินฉันกู้บ้างอะไรอย่างนี้นะสลับกันกู้ไป
อ่าครับอืมเนาะก็เลยเป็นการเรากู้สหกรณ์เพื่อมาซื้อที่ดินปลูกป่า
ซื้อที่ปลูกป่าซื้อที่ซื้อทางเพราะว่าเราย้ายมาอยู่นี่ไง
โอ้ โอ้ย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 
เพราะฉะนั้นเลย บ้านที่สร้างตรงสามแยกอ่ะ ที่พาลูกไปเที่ยวมาเลเซียสิงคโปร์เห็นตัวอย่างแล้วก็
ครับ
เราก็ถอยระดับบ้านออกมาก็เป็นบ้านรักใส่เป็นบ้านรักเลยเป็นตัวอย่างบ้านนะถอยออก
อ๋อ
อืม
มาไม่ติดถนนนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ด้านทางนี้
ที่ที่ครูขายของอยู่ตรงใกล้บ้านเด่น
พอจะ พอถ้าเราจะทำได้อีกหนึ่งห้องแต่เราไม่ทำให้ขวางทางเพื่อ
ครับ
ให้จราจรไปปลอดภัยไง ทุกที่ที่เราถอยมาคือเราไปเห็นความเจริญของประเทศนอกแล้ว
อืม ครับครับอืม
น้อยคนนะที่จะคิดแบบนี้ครูเขากลัวแต่นั้นไงเขาขยับมาให้
แล้วแล้วผมถามเนาะบางอย่างอย่างอย่างเพื่อนครูเนาะ
อืม
เพื่อนครูที่เขาไม่ได้ปลูก แต่ตอนนี้อายุเขาก็เท่ากับครู
ค่ะ
แต่เขาไม่มีสิ่งนี้เลยน่ะ
ใช่ เออเออดูอะยางนาเราปลูก ที่ก็มาทักก็บอกว่า ครูปักไม้ไว้ทำไมตอนนั้นเราตัดต้นไผ่ที่ที่เราปลูกนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ปักปักปักไว้ตรงนี้ปั๊บ เดี๋ยวครูไม่บอกพอมาปลูกยางนาก็บอก
ครับ
เฮ้ย ไม้นี่ตัดไม่ได้นะ
ครับ
พอใจหนึ่งเราก็ฟออีกใจหนึ่งก็บอกว่าถ้าตัดไม่ได้เราก็ไปเห็นแถวพนมเปญมาเนาะ
อืม
ไปเห็นหมู่บ้านกระเทียมมาที่มันสูงเป็นแปดสิบเมตรอะไรงี้นะเราก็ชอบใจมากเลยว่าอู้
ไม่ให้ตัดก็ดี
ไม่ตัดก็ดีแบบเนี้ย
อ๋อ ปลูกแล้วตรงนี้นี่ครูปลูกเองทุกต้นเลยไหมฮะ
ดูอะ ปลูกเองเลยพยายามปลูกเองเลยเพราะว่า เวลาเสาร์อาทิตย์ดูต้นสักต้นอะไรเนี่ยดู
ครับแต่แต่ตอนนี้ครูเกษียณยังครับเนี่ย
เกษียณหกปีเออเจ็ดปีแล้วเข้าเจ็ดปีแล้ว
เนี่ยครับพอเกษียณมาก็โอ้โห
เออส่วน ส่วนครูผู้หญิงเพิ่งเกษียณไง
อ๋อ
เอ๊ะนะ
ครับ
มันเป็นระบบนิเวศ
ทีนี้พอนี่ไปปั๊บเยี่ยวมาอยู่ปั๊บมันกลัวไอ้พวก
ตอนนี้มันมาแล้วในเต็มไปหมด
อืมแต่ก่อนก็ขึ้นเยอะเนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผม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 กำลังอึ้งอึ้งว่าย้อนกลับไปในปีปีปีแรกที่ครูคิดจะปลูกอ่ะแล้วครูไม่ได้ปลูกเนี่ยภาพนี้จะไม่เกิดขึ้น
ดูต้นสักดูต้นอะไรเนี่ย
แล้วคนรุ่นครูน่ะเพื่อนครูอ่ะรุ่นเดียวกันน่ะเนาะ
อันนี้เป็นยี่สิบ ยี่สิบหกปีแล้ว
ก็ปล่อยเวลาไปเฉยๆอ่ะ
รุ่นเดียวกันเลย
เขาเขาเพิ่งมาปลูกตอนหลังนี่แหละที่เขาบูมบูมเขาปลูกเยอะ
ฮะ
อ๋อครับ
ไอ้นี่
แต่ว่าพวกเราไม่ได้มาตอน
น่าจะยังไม่ตายแต่
ครับ
อืม
อ๋อคือพวกเพื่อนครูเขาก็มาปลูกตอนหลังๆที่มีกระแสเรื่องการปลูกป่านี่เนาะโอ้โหแต่ของเราครับ
แต่เขาก็คือ
โอ
คนเราเนาะฐานะมันต่างกัน
้
ทีนี้
คนเขามีเงินเขาก็ปลูกมาเร็ว
เวลาเวลาปลูกไปแล้วเราอยากให้ต้นสวยเราก็เอา เอาไอ้เลื่อยต่อด้วยไม้ไผ่ที่เรามี มาโละโละออกเพื่อให้ต้นมันสวยไง
อ๋อครับอ๋
มันก็เลยโล่ง
มันตัดตกแต่งกิ่ง
อนี่
ใช่
นี่ ต้นอะไรนี่เสียต้นสัก
ไม่เห็นบอก ต้นยางนาที่เราโละออกไง
โอ้โห ต้นสัก
นี่ต้น
เหลือเชื่อพี่น้องใช้คำว่าเหลือเชื่อ
ที่หาพันธุ์ได้ปลูกได้ต้นเดียวดูอ่ะ
โอ
สูงจน ประมาณสี่สิบศอกว่านี่
้ ต้นนี้ก็
ปลูกตั้งแต่ตอนนั้นเลย
โอ้ เสาไม่รู้กี่ <laughs> ไม่รู้กี่ต้น
แต่ทีนี้ พอปลูกต้นไม้ไปปั๊บ
<laughs> สุดยอดรู้ โอ้ยยอมยอมยอม
พอนานเข้า อ่า
ไปฝั่งนู้นพอพอฝั่งนู้น
ครับโอ้โหพี่น้องนี่ขี้เหล็กก็มีนี่
นู้นนู้นนู้นไปนู้นแล้วไป
ขี้เหล็กก็แข่งกันไปเลยนะพี่น้อง
โอ้ที่เล็กก็ใหญ่แล้วนี่
ไป
โอ้โห <laughs> ผม ผมอึ้ง
ที่ก็ทำไม้แบบอ่ะ
ครับครับครับ
ทีนี้วิธีการบางทีปลูกมาขึ้นเราต้องใช้ฟูรดานมาลงเพื่อจะช่วย
ครับ
เพื่อให้เกิด การอยู่รอดของต้นเขา
ครับแล้วเมื่อก่อนนี่สมัยนั้นเลยนี่ครูคิดไหมว่าปลูกปลูกอยากปลูกต้นไหนหรือว่าแล้วแต่หามาได้หรือยังไงครับ
ไม่รู้เรื่องเลย คือเราเราชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วนี่นะ
หลักการปลูก อ๋อ
ดูไม้แดงไม้สะเดาไม้อะไรนะ
ต้นตราด
ต้นกระดาษพยายาม มันเหลือน้อยแล้วนะก็เลยว่าพยายามดูแลเขาให้มันอยู่ในนี้
อืม ครับ ใช่ครับมันเหลือน้อยแล้วเนาะ
นู่นต้นจะบกอันนั้น
โหมันมันลำมันเสมอเลยเนาะครู
มันเสมอเลย
เสมอต้นเสมอปลายเลยแล้วเขาบอกเมื่อก่อนที่ครูเริ่มปลูกเขาบอกว่าปลูกไปก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่
เขาไม่มาตัด
เพราะว่าไม่ทันได้ใช้
เออ ครับ
คุณก็ไปแล้วนี่นะ
เออ
เราไม่ให้
แต่ประตูรั้วมีแต่ไม้สัก
ไม้สักไอ้ประตูนั้นไม้สักทั้งหมดเลย
<laughs> ไม้สัก ไม้สักที่ปลูกเอง
ทั้งตัวบานประตูและตัวระแนงก็ไม้สักหมดเลยนี่ฉันได้ใช้แล้วอย่างนี้นะ
โอ้
ด้านหลังก็ยังมีอีกเดี๋ยวด้านในจะปลูก
อันนี้ลง
โอ
เมื่อเอายางนาออ้ก
ไปตอนนี้เราหนึ่ง
ยครับโอ้โหสุดยอด
อันนี้ก็เป็นไม้แดง
ไม่แดงแล้วไปเรื่องอะไร
ไม้แดงไม้
ไปเราเดินไปนี่เลยครับ
ไม้แดงอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นคันนาประมาณสัก เอ่อตีไปก็สองเมตรเนาะครูตรงนี้
เออสองเมตร
เอ๊ะเมื่อก่อนนี่สื่อ
ไม่แต่ก่อนปลูกตอนนั้นปลูกบนคะนาเม็ดเดียวไม่ถึงเม็ดหรอกแต่ทีนี้เพื่อแบบว่าให้มันแบบมันได้อุ้มความชุ่มชื้นก็เลยมาปั้นอีก
ครับ อ๋อครับ เมื่อก่อนสื่อก็ไม่มีเลยนะครู สื่อยูทงยูทูบไม่มี
ฮะ ไม่มี
มันน้อยมากนะ
ไม่เคยส่งไม่เคยทำอะไรทำไม่เป็น
เออครับ น้อยมากเนาะที่คนที่จะมาปลูกต้นไม้
ปลูกก็ปลูกเป็นแถวเลย
<laughs> แล้วตอนนี้
แต่ว่าไม่ชอบจริงๆอ่ะ
ปลูกเป็นแถวเลยเขาปลูกเป็นแถว
โอ้ โอ้
ดูอ่ะอันนี้ไปจนถึงนั่นแหละ ติด
โอ้โห
ทางทางนั่นแหละ
เราจะเดินซอยไหนเนี่ยโอ้
ไม้แดง
ไปเดิน
เดินทางตรงอ่ะ
แล้วตรงนี้ที่ว่างๆนี่เราได้ทำนาไหมครับ
อันนี้ทำนา
อืมแล้ว
แต่บอกว่าถ้าถ้าเรามีเงินเราจะเอาดินจากข้างนอกมาถมข้างในให้หมดแล้วจะปลูกป่าให้หมดข้างในนี่นะ
โอ้ครับครับครับอืม
ใจนะ คือข้างนอกเนี่ย จะทำนาแค่ประมาณสิบกว่าไร่เนี่ยสองครอบครัวก็กินไม่หมดแล้ว
สรุปแล้วไอ้ที่เขาบอกว่าครูมีเงินครูมีเงินนี่จริงๆแล้วครูก็ไปกู้สหกรณ์มาเหมือนกัน
อยู่แล้วเดี๋ยวเขากู้เดี๋ยวพอเขากู้ส่งไปเรื่อยๆคนมาขายให้กับเราก็กู้ทีหนึ่ง
กู้จนไม่มีอะไรจะกู้
โอ้โหนะครับเป็นที่มาของการกู้มาซื้อที่ดินจนได้ปลูกป่าพี่น้องครับ
สลับไปไปสลับมา แล้วถ้าไม่ทำนี้ทีนี้
คิดเบิ้ง
ทีนี้ถ้าที่ดินเราถ้าไม่ปลูกป่ามูลค่าก็ยิ่งจะน้อยลงเพราะแต่ถ้าเหมือนเกษียณอย่างนี้แหละพยายามจะมาอยู่
ครับ
มาเรื่อยๆ
อืม
ไม่ยอมไม่พยอมมรดกที่เหลืออยู่ต้นเดียว
ก็ยอมมรดก
แล้วแล้วแปลงที่ครูตัดยางพาราทิ้งเนี่ยยางพาราครูผมบอกได้เลยว่าสวยที่สุดในในย่านนี้
โอ้มีรังหนู ใช่
ต้นใหญ่ที่สุด
ใช่
น้ำยางเยอะที่สุด
ใช่
ปัญหาหลักที่ครูยอมทิ้งต้นยางพารานี้คืออะไรครับ
ก็คือ ลูกเราเขากรีดไม่ค่อยเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือไปให้เขากรีดปั๊บ
ครับ
ก็ต้องมีส่วนแบ่งใช่ไหม
ครับ
พอมีส่วนแบ่งเอ๊ะ
ส่วนแบ่งแล้วก็เขาไม่ค่อยกรีดด้วยนะ
อย่างนี้ เขาก็ไม่ค่อยกรีด
อืมครับ
เขาก็ไปกรีดทางนู้นบ้างเขาก็อ้างนี่อ้างนู่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเขาอะไรนี่นะ
ครับ
ในที่สุดเอ๊ะ แบบนี้ เราต้องเปลี่ยนแล้วอย่างนี้นะ
ครับ
เรามาปลูกไม้ป่าเขาบอกว่าปลูกไม้ป่ามีค่ายิ่งกว่าทองโอกาสต่อไปเนี่ย
ครับ
ใช่เลยเอาลงออกเลย
โอ้โหทั้งทั้งที่ต้นของครูนี่มันสวยที่สุดในย่านนี้เลยนะผมผมท้าได้เลย
ใช่ใช่เลย ว่าจะปลูกที่นี่ยี่สิบ ทางนู้นอีกสิบเป็นสามสิบไร่ตามโครงการเมื่อเมื่อหลายปีมาแล้วอ่ะเราจำไม่ได้แล้วแหละ
ครับ ครับ
เมื่อปีสี่ห้า
ทีนี้เขาบอกว่า
อื
หกสี่เจ็ดเอาสี่เจ็ด
ม
เขาจะสนับสนุนให้ประชาชนปลูกคนละ ครอบครัวละสามสิบไร่พอไปถามสกยที่บ้านสลักไดก็บอกโครงการนี้หมดไปแล้วสองปีอาหารกูเปิดคันนาหมดแล้ว
ครับ
ประชาชนเอาลูกไปเรียนที่โรงเรียนออกมาประตูนี่ปั๊บ ครูบ้าปลูกยางพาราไม่เคยมีใครปลูกเลยว่างี้นะ
อ่า
ครูบ้าครูบ้าพอถึงเวลากรีด ได้หกสิบได้แปดสิบ
ครับ
ได้เก้าสิบได้ร้อยยี่สิบว่าครูเป็นเทวดาว่างั้น
ครับ
ตอนนั้นปักมาอย่างนี้แหละปักนี่แล้วปักนู่นแล้วก็ซอยกลางมาไปเรื่อยๆจากต้นไผ่ตรงนั้นที่เรามีอ่ะ
ครับ
ก็
ไอ้แถวนี้มันก็ประมาณ
บอกปักไม้ทำไมวะ
อ๋
แปด
แล้วครูไม่บอกพอปลูกยางนาปั๊บก็บอกโอ้ยปลูกต้นไม้ยางนานี่ตัดไม่ได้ใจหนึ่งก็ฝ่ออีกใจหนึ่งก็เฮ้ยดีแล้วจะได้ต้นเหมือนแถว
อ
บ้านกระเทียมหรือที่พนมเปญที่เราไปเที่ยวไปเจอเนาะ
อื
เออก็ในที่สุด
ม
ว่าเออ นี่แหละ
ครูก็เลยคิดว่าตัดไม่ได้อีกยิ่งดีจะได้มีต้นไม้ใหญ่ๆไว้ให้คนดูโอ้โหพี่น้อง
ใช่ นี่ถ้าร่วมสามสิบสี่สิบปีคนดูเดิมมันสูงเป็น
สุดยอด โอ้
สี่ห้าสิบศอกตัวนี้เบ้
ไอ้ต้นยางนี้
ย
ครับ
มันจะครบสิบปี
เกินบรรยายครู
ยี่ไม่อยากพูดถึง
ครูครู
สิบปี
ตัวนี้
ยี่สิบ
เข้าเข้าปีที่เก้า
จะเข้าปีที่สิบโอ้โหเนาะดู
ไม่ก็
เออ
พี่น้องเนี่ย
นั่นแหละ
เข้าปีที่สิบเออเข้าปีที่
เวเวลาผ่านไปแป๊บเดียวแต่ต้นไม้ครูเราเดินไปอีกหน่อยไหมครับ
มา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 ไปเลย
ไป ผมแบบว่ามัน
มันสวยมากเลยได้เพราะว่าต้นมันตรงมากเลย
มันมันสมกับที่ครูบอกว่าจะปลูกไปให้คนดู
เป็นแถว สมัยนั้นมีคนคิดแบบปลูกเป็นแถวอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
เขา เนี่ยถ้าเกิดคนถ้าเกิดคนไม่อันนี้คิดว่าเป็นที่สาธารณะนะเหมือนกับเป็นสวนป่าสาธารณะเนี่ยได้ปลูกแบบเนี้ย
ดูอ่ะ
ไม่เราเห็นแต่ข้างนอกไง
โอ้โ
ทีนี้
เราไม่
ห
พอมาปลูกกัน
คิดว่าข้างในของครูจะมีอันนี้อีก
ก็แล้วแต่ว่าอ้าวคุณสองเมตรเด้อหรือเมตรครึ่งเด้ออะไรนี่ก็ดูอ่ะ
ไม่ก็คือเราเอาไม้ไผ่
ความห่างไม่ได้วัดเลยนะ
อ๋อครับครับอืม
เราเอาไม้ไผ่มานี่เลยนะ
อืม
ไม้ไผ่เราเนี่ยแต่ว่ามันก็มีต้นตายมั่ง
อืม
ทีนี้พอ
ไม่กรอนแกยาวมาก
นะ พอพอเราเราปลูกไปปั๊บที่นี่เรามีประสบการณ์เฮ้ย ต้นไม้เราอ่ะ มันมีไอ้ตัวแมงมาเจาะใช่ไหมแมงมาเจาะทำไงอ่ะเราก็เอาบันไดมาแล้วก็มาเดินดูรูว่าไหนมีแมงเจาะปั๊บ เราก็เอาเชื้อไรไปฉีดตรงรูแล้วเอาไอ้กิ่งไม้อัดไว้ให้มันตายเพราะมันถอยมาไม่ได้
อืม ครับ
เพื่อเป็นการช่วยเขาด้วยนะ
เออ ครับอ๋อคือคือครูต้องช่วยต้นไม้ไว้
ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าปลวกขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าปลวกขึ้นที่ปลวกขึ้นนี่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 
ปลวกขึ้น
นี่ปลวกดำเนี่ย
ค่ะ
เวลาถ้าอยู่นานๆเข้ามันจะทำให้ต้นไม้โต
นี่ตรง
เป็นแผล
ไม่เต็มที่
อ๋อมีผลใช่ไหมครู
มีผลต่อต้นไม้ก็คือทำให้ต้นไม้
อ๋อ เนี่ยปลวก
มันกินเนี่ยดูดูอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะใช่
เรา เราต้องดูแลเขาทำยังไงเอาฟูรดาน
เออ
พ่อหันมาทางครูครูดา
เอาฟูรดานแล้วก็มาคูตัวนี้ออกก็เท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 ลงไปมันเป็นการช่วยเขา
ครับอื
แต่ก่อนต้นพยุงเหมือนกัน
ม
พอมันมาขึ้นเป็นแง่งซ้ายแง่งขวามันขึ้นจากข้างล่างมาลูกดำนี่นะแล้วมันมาก่อตรง ตรงตรงกิ่งแยกอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็ทำรังอยู่ทีนี้ เราก็เอาไม้หรือเอาไอ้พวก ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ เหมือนไอ้ตัว ครูดออกอ่ะ
ครับ
ตัวตัวใบอะไรเขาเรียกว่าใบอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ใบเลื่อยบ่
ไม่ใช่ใบเลื่อยเขาเรียกว่า เหมือนแปรงอ่ะ
ครับ
ที่มันเป็นด้ามเหล็กอ่ะไอ้ด้ามไม้แต่ตัวนั้นมันเป็นเหล็กอ่ะเอามาครูดครูดออกครูดออกแล้วก็เทฟูรดานเทฟูรดานเทข้างล่างไปไป ในที่สุด
อืม
ตัวนี้มันสะอาด
ครับก็คือ
เพราะ มันหนี
ก็คือเรารักษาต้นไม้เราไว้
ใช่ใช่
เราไม่กลัวบาปอะครับไปฆ่าปลวก
มันทำไงได้ก็คือ ตัวนี้มันขยับตัวยากเนาะ
ผมผมว่าถ้า